ครับก็จะพูดถึงนะครับกรณี การโต้เดือดนะครับระหว่างไทยกัมพูชานะครับที่ เปิดฉากนะครับที่ช่องอานม้านะซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าพอเวลามีนะครับเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราจะได้เห็นนะครับพฤติกรรมนะครับของกัมพูชานะครับว่าอะไรนะฮะ ครับก็กรณีนะครับ ที่ช่องอานม้านะกัมพูชาเนี่ยนะมียิง ปืนกลนะครับสลับกับยิงระเบิดนะครับใส่ฝ่ายไทยนะซึ่งทางด้านฝ่ายไทยนะครับก็มีการโต้กลับนะมีการโต้กลับนะ ครับก็อย่างที่บอกกันนะ กรณีนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนนะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะได้เห็นนะพฤติกรรมนะครับการกระทำนะครับของทางด้าน กัมพูชาเนี่ยนะไม่เคยที่จะพูดความจริงนะก็ไม่เคยที่จะ รับนะครับความจริงกับสิ่งที่ตัวเองนะครับกระทำลงไป คือง่ายๆเลยนะคือพูดขาวเป็นดำพูดดำเป็นขาวอ่ะนะคือพยายามจะยั่วยุนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับพยายามยั่วยุตลอดเวลา ซึ่งเรื่องนี้นี่นะอย่างที่บอกกันเนี่ย กรณีนะครับของกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามนะครับที่จะสร้างประเด็นนะเพื่อที่จะควบคุมนะครับในเรื่องของความเคลื่อนไหวของคนนะครับในประเทศของตัวเองนี่แหละ กับกรณีนะครับของการบริหารงานที่ เกิดความเสียหายนะครับพยายามกลบเกลื่อนนะครับด้วยวิธีอื่นนะซึ่งก็ล่าสุดนะครับกรณีที่เกิดขึ้นที่ช่องอานม้าอุบลราชธานีคือพบฝ่ายกัมพูชานี่นะใช้อาวุธปืนกลนะครับมือยิงเนี่ยนะเข้ามาอย่างเจ้าหน้าที่ฐานฝ่ายไทยนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนี่ยจะตอบโต้ด้วยการยิงปืนกลเข้าไปเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยนะทางกัมพูชาก็ใช้เครื่องยิงลูกระเบิด นะยิงเข้ามาฝั่งไทย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะ ซึ่งเราก็ ตอบโต้กลับ กรณีนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะมันทำให้เราได้มองเห็นไงครับว่า กรณีกัมพูชาเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางนี่แหละนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่หลงกลนะเนาะ ไม่หลงกลเขา เพราะเขาพยายามจะลากเราเนี่ยนะไปสู่ ศาลโลก นี่ฮะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะเราได้เห็นไงพฤติกรรมคือเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะ คำตอบมันมีอยู่ในใจอยู่แล้ว โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับนะว่าโอ้โหมัน เก่งนะครับโกหกตอแหลได้เก่งมาก นี่ฮะพยายามยั่วยุ ที่ช่องอานม้า ซึ่งเรื่องนี้นะมันก็มีประเด็น อย่างที่บอกกันเนี่ย ถามว่าถ้าหากว่าเรานี่นะจะไปเริ่มก่อนเนี่ย ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะตั้งแต่วันที่24นะครับก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่จะมีการข้อพิพาทตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้า คือใครทำอะไรนะครับก็รู้หมดแล้วเดี๋ยวนี้นะเขามีวิวัฒนาการ ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าใครนะ ขับเคลื่อนยังไงแบบไหนใครเริ่มต้นก่อนอะไร เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์เนี่ยมันโอ้โห มานั่งโกหกตอแหลไม่ได้อะ แต่คำว่ากัมพูชาเนี่ยนะไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ต้องห่วงฮะ วิธีการต่างๆเหล่านั้นพยายาม นะ อย่างที่เราเห็นที่ผ่านมาเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรปั๊บเนี่ยนะเขาก็จะมีนะ จัดคนมาประท้วงมั่งนะจัดเด็กจัดพระจัดอะไรต่อมีอะไร แล้วก็พยายามถ่ายทำ นะเก็บภาพสารพัดนะครับที่เป็นอยู่ เอาที่เฉพาะตัวเองได้ประโยชน์ นี่แล้วล่าสุดนะก็เวลาเกิดปัญหากันขึ้นมาปั๊บเลยนะ ไม่เคยโทษตัวเอง แล้วก็โยนความผิดนะครับให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะนะ อีนางมาลีเนี่ยโอ้โหนะครับชิงแถลงเลย อ้างไทยนะครับเปิดก่อน ยิงปืนใหญ่ยิงปืนเล็กนะครับใส่ทหารเขมรนะครับที่ช่องอานมา นี่ฮะมันเป็นแบบนี้ อ้างไทยเปิดก่อนเลย ยิงใส่เขมรที่ช่องอานมา เราถึงเห็นพฤติกรรมนะโดยเฉพาะ คนคนนี้เนี่ย คือไม่มีพูดความจริงอะไรเลยสักอย่างหนึ่งแล้วทำกันเป็นขบวนการ ชิงแถลงเนี่ย รีบเลยแล้วเขาจะเร็วมากนะเรื่องต่างๆเนี่ยแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป นู่นฮะ ให้นานาประเทศนะครับรู้อย่างนั้น คือบางทีเราไม่ได้มาสนใจให้ความสนใจอะไรหรอก มันรู้กันอยู่แล้วนะเวลาคนพวกนี้ออกมาพูดแต่ละครั้งนี่นะ มันไม่เคยมีความจริงอะไรเลยอ่ะ นี่ฮะ โกหกหลอกลวง ตอแหล ใส่ความนะครับประเทศไทยทั้งที่มันยิงมาก่อน คือมันคบไม่ได้จริงๆนะผมบอกให้นะคบไม่ได้จริงๆอ่ะ มันเกินเนี่ยเกินเยียวยาไง เหมือนคนดีชอบแก้ไขนะครับคนจังไรนี่แม่งชอบออกมาแก้ตัว ดาวเทียมเขามีอยู่นะ ดาวเทียมเขามีอยู่นะเขาก็จับความเคลื่อนไหวได้หมดแหละ ร้อนตัวนะครับรีบออกมาแหกปาก แม่มันสมจริงๆอะ เป็นประเทศสแกมเมอร์ แม่งหลอกลวงนะครับชาวบ้านก็ มันก็เป็นที่คาดหวัง อย่างที่พี่น้องประชาชนเขาคิดกันนี่แหละ คือพยายามยั่วยุ ยิงปืนกลก่อนหน้านั้นแม่งก็บอกนะครับว่า อะไรอ่ะปืนมันลั่นลั่นพ่อมึงเนี่ย เขารู้อยู่แล้วอ่ะนี่เขารู้ก่อนอยู่แล้วว่าพอเวลาเกิดอะไรปั๊บนี่นะมันก็จะต้องรีบชิงออกมาแถลงก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วมาเป็นชุดนะ เดี๋ยวกระทรวงการต่างประเทศเดี๋ยว นะฝ่าย อะไรต่อมีอะไรนะมันออกมานี่ออกมาแถลงเลยอีมาลี บอกประเทศไทยนะครับเปิดก่อนยิงปืนใหญ่ปืนเล็กยิงใส่ทหารเขมรที่ช่องอานมาก่อนดูความตอแหลของมัน แล้วก็จะมากันเป็นระนาบระนาบกันไปหมดนะและโดยเฉพาะนะครับ ไอ้ฮุนเซนแม่งออกมาโพสต์เลย บอกกองทัพไทยเริ่มยิงโจมตี มาก่อน โจมตีมายังที่ตั้งของกองกำลังทหารกัมพูชา เอากับมันสิเห็นไหม นี่ฮะ ฮุนเซนมันโพสต์เลยกองทัพไทยนะเริ่มยิงโจมตีก่อน นี่ยิงมาที่กองกำลังของทหารกัมพูชา บอกยิงปืนครกยิงอาวุธปืนเล็กหลายนัดเข้ามายังฐานทัพของกัมพูชา พื้นที่อานเซ นี่ฮะมันเกิดมันเป็นกันได้หมด แม่งสร้างภาพ ก่อนนั้นนี่นะมันก็ขนอุปกรณ์รถถัง มาอยู่บริเวณตามแนวชายแดนแม่งโกหกหลอกลวง โลกนะครับว่าประเทศไทยนี่ยิงก่อน แต่สุดท้ายแล้วนี่นะ มันทำก่อนมันเริ่มก่อนทั้งหมดอะ มึงนี่แม่งตาบอดแล้วยังใจบอดอีกนิสัยเดิมๆสันดานเดิมๆเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเขารู้กันทั้งโลก พยายามสร้างแผนใส่ร้ายป้ายสี ประเทศไทยป้ายสีนะครับทหารไทย เขารู้กันหมดนะ นี่การขับเคลื่อนของมันนะออกมานะครับแต่ละคนแต่ละคนนะแม่งตอแหลทั้งประเทศนะ ถึงว่าไงครับประเทศแม่งถึงไม่เจริญไง ทั่วโลกก็เห็นหมดแหละ มีแต่คนในประเทศของมันนี่แหละที่ไม่เห็น เพราะมันปิดกั้นนะข้อมูลข่าวสารกันทั้งหมดไง เหนื่อยครับอิดนะละอาใจนะครับกับคนพวกนี้ ทั้งอีมาลีทั้งไอ้ฮุนเซน แม่งมันควรนะครับเป็นคู่กันเหลือเกินจริงๆ เลวแม่งตั้งแต่หนุ่มนะครับยันแก่ไอ้นี่ เมื่อไหร่ฟ้าดินแม่งจะลงโทษสักที ความวิบัติแม่งจะต้องเกิดขึ้นแม่งมั่ง เราสุภาพบุรุษพอ ไม่ทำก่อนละแล้วไม่รอบกัด เหมือนทหารของมึงเนี่ย แม่งวันนี้มึงออกมาชี้นำมึงออกมาสร้างพงสร้างภาพ ออกมาสร้างกระแสมึงกลัวอะไรเหรอกูถามมึงแค่นี้ ฮะถามว่ามึงกลัวอะไรเหรอ แม่งสมแล้วนะฮะที่เขาเรียกเขมรการละคร แม่งเป็นประเทศที่น่ารำคาญมาก ดาวเทียมเขามีอ่ะนะคอยจับ นี่มึงยังมาแหกปากประเทศไทยนะครับเริ่มยิงก่อน เวรมนุษย์จริงๆนะ ปิดกั้นข้อมูลข่าวสาร ปกปิดนะครับโดยเฉพาะการบริหารประเทศของตัวเอง นี่ใกล้จะแย่อยู่แล้วไง วันนี้ลองไปดูดิประชาชนเขาคิดกันยังไงอะ แม้แต่กระทั่งคนอยู่ตามชายแดนเอาให้มันจบๆไปเลย มันจะได้หมดเรื่องหมดราวกันสักที แม่งทำกันเป็นขบวนการ แม่งตอแหลปากหมา ผู้นำประเทศอย่างมึงนี่เนี่ย มันเป็นอะไรกันนักกันหนาเหรอ นี่ฮะไหนๆนะแม่งเป็นแบบเนี้ย ก็จัดแม่งซะให้หมดเรื่อง คือถ้าเขายิงก่อนเลยนะเขาจะเริ่มก่อนนี่นะ เขาไม่ต้องรอหรอก ความเสียหายนะครับของประเทศเป็นไง ทั้งประชาชนทั้งทหาร ถ้าเขาจะทำแบบนั้นเนี่ยนะ เขาไปยันนู่นนะ ในเมืองหลวงของมึงอะเนี่ย มึงเอาสมองส่วนไหนคิดนะ มึงควรไปใส่ผ้าถุงนู่นไปนั่งบัญชาการคอยฟ้องต่างชาติ ทั่วโลกเขาไม่โง่อะ แกแม่งจนจะเข้าโรงอยู่แล้ว มึงรู้ไหมเขาสาปแช่งมึงขนาดไหน คือตามสูตรเลยฮะ แม่งออกมาแต่ละคนเนี่ยอย่างอีมาลีอย่างเงี้ยไอ้ฮุนเซนอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมาก็เป็นกระบวนการกันไปหมด และดูพฤติกรรมการกระทำของมันเนี่ย หาว่าประเทศไทยนะครับเริ่มก่อน นี่กองทัพภาค2นี่นะเขาออกมาแฉด้วยซ้ำไปว่ามึงนี่ยิงก่อนพร้อมทั้งมีการตั้งกล้องถ่าย หวังจะให้ไทยยิงตอบโต้แล้วเก็บหลักฐานไปฟ้อง IOT ทำไมเขาจะไม่รู้ไงว่าเบื้องลึกมึงทำอะไร ทำเป็นกระบวนการหมดเหมือนก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ใช้ระดมนะครับชาวโป่งชาวบ้านที่แฝงกันเข้ามา แล้วแต่ละคนนี่นะแม่งชาวบ้านตรงไหนอ่ะ ใครเป็นคนบงการน่ะ แม่งเหมือนเซตฉากละครน่ะ มีตัวถ่ายทำมีตัวกำกับมีคือทุกอย่างมีหมด แล้วก็ออกไปนู่นนะฟ้องอยู่ในต่างประเทศ กลบเกลื่อนนะครับความเสียหายของมันทั้งหมดนั่นแหละ กับการบริหารงาน กลบเกลื่อนนะครับ โดยเฉพาะปัญหาต่างๆที่บริหารตลอดมาเนี่ยนะมันถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ ประชาชนนะครับในบ้านในเมืองของมันนี่แม่งแย่กันหมดอยู่แล้ว เศรษฐกิจแม่งก็แย่ แม่งแค่โดนปิดด่านก็ตายหาแล้ว พยายามฮะทำทุกวิถีทาง สร้างกระแสนะครับให้อยู่อย่างนั้น ใครเขาจะไม่รู้นะครับแต่ละครั้งแต่ละหนที่ทำมาเนี่ยแม้แต่กระทั่งล่าสุดนี่นะเขาถึงขนาดออกมาแฉนะมึงไปตั้งกล้อง เบื้องลึกนะครับของการถ่ายทำที่ช่องอานม้าเนี่ย นี่ฮะ พฤติกรรมการกระทำ มึงจะมาเที่ยวหลอกโกหกตอแหลกันไปทำเพื่ออะไรอ่ะ โอ้โหหาว่าประเทศไทย แค่อาวุธปืนกล เครื่องยิงลูกระเบิด แต่มึงเนี่ยยิงมาที่ฝั่งไทย แล้วก็เป็นแผน เพื่อต้องการยั่วยุให้ทางฝ่ายไทยนี่ยิงตอบโต้มึง ก็อย่างที่บอกกันนี่นะเขาแฉถึงขนาดมึงนะมีการตั้งกล้อง รอบันทึกภาพแล้วก็นำไปฟ้อง IOT ฝั่งกัมพูชา เนี่ย ซึ่งเขานำนะครับคณะ IOT เดินทางเข้าพื้นที่ หลังจากเหตุนะครับเกิดไม่นานโฆษกโอ้โหมึงออกมาเลยแถลง จากนั้นก็จะนำคณะ IOT ของฝั่งมึงเนี่ยเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่ คือทั้งหมดนี่นะ มันเป็นแผนของมึงทั้งนั้นที่เตรียมวางไว้แล้ว เพื่อให้ไทยนี้ตกหลุมพรางโดยกองกำลังสุรารีนี่นะ เตรียมพร้อมและสั่งการยิงตอบโต้ตามสถานการณ์ ซึ่งมันมีคลิปอยู่ไงมึงจะมานั่งโกหกตอแหลไปเพื่ออะไรอ่ะ ตั้งกล้องรอแล้วนำไปฟ้อง เป็นเสียงอาวุธปืนจากฝั่งมึงทั้งนั้นที่ยิงเข้ามาฝั่งไทย นี่ขนาดนะครับล่าสุดเพจของกองทัพภาค 2เนี่ยเขาสรุป สถานการณ์ที่มึงพยายามสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดที่ช่องอานม้า โดยใช้อาวุธสงครามเนี่ยนะยิงเข้ามายังพื้นที่ของฝั่งไทยเนี่ยนะจากบริเวณเนิน677มายังเนิน6600แล้วก็เนิน527ไม่ว่าจะเป็นนะครับ การใช้อาวุธปืนเล็กยิงปะทะเป็นระยะก่อนที่สถานการณ์จะยุติ จากการปะทะเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายคงยังตรึงกำลังควบคุมพื้นที่ นี่ฮะ การที่จะมา โกหกตอแหลนู่นนี่นั่น และสุดท้ายเป็นไงฮะสร้างสถานการณ์ ให้ผู้สังเกตการระหว่างประเทศ เดินทางเข้าพื้นที่ ซึ่งในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะใครเขาก็รู้ไงมันเป็นความพยายามของมึงในการสร้างเงื่อนไขแล้วก็ยั่วยุให้เกิดสถานการณ์ เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่ IOT เดินทางเข้าไปในพื้นที่ของมึงเนี่ย อดีตมึงก็ใช้กลยุทธ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ แล้วล่าสุดมึงก็ยังเดินการนะครับเป็นรูปแบบเดียวกันเนี่ย โอ้โหมีการบันทึกภาพตั้งกล้องไว้ บริเวณทิศทาง ของช่องอานมา มันสะท้อนให้เห็นไงถึงความตั้งใจที่มึงจะนำเหตุการณ์นี้เอาไปใช้เผยแพร่ในเวทีนานาชาติ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ว่าไทยนี่นะเป็นผู้ที่ได้เริ่มการปะทะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะ เป็นการกระทำเชิงยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมเลยของมึงอ่ะ พอเกิดเหตุปั๊บนี่นะมึงออกมาแถลงเลยอีมาลีแล้วตามมาด้วยมึงเนี่ย คือการ ใช้อาวุธยิงโจมตีในห้วงเวลากลางวันเนี่ยนะมันไม่ได้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธีอะไรเลยแต่มันแสดงถึงเจตนาชัดเจนไงว่ามึงยั่วยุให้ฝ่ายไทยนี่ตอบโต้ หากไทยดำเนินการตอบสนองก็เสี่ยงที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและถูกขยายในเวทีระหว่างประเทศ นี่ฮะแต่พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะภาค 2เขาจัดชุดปฏิบัติการพิเศษ ลงพื้นที่ช่วยประสานงานอำนวยความสะดวก ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่นะครับตามแนวชายแดน แล้วก็จะต้องติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมรายงานความคืบหน้าให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอความร่วมมือนะ พี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับข้อมูลข่าวสารนะครับโดยติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการของหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยนะอย่างน้อยๆเพื่อที่จะป้องกันการเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็การเผยแพร่ข้อมูลที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง แต่วันนี้พี่น้องประชาชนนะครับก็คงจะเข้าอกเข้าใจกันหมดแล้วแหละ ว่าเหตุการณ์นะครับต่างๆนะครับมันเป็นยังไง นี่ฮะหมาลอบกัด นอกจากจะลอบกัดแล้วนี่นะ แม่งยังโกหกตอแหล นี่ฮะหน้าด้านคำพูดนะอะไรต่อมีอะไร นี่คือความเจ้าเล่ห์ พยายามนะครับเก็บหลักฐานนะครับต่างๆเหล่านั้น ออกมาโจมตีนะครับประเทศไทยในสายตานะครับนานาชาติพอเกิดเหตุการณ์ปั๊บนี่นะกับการวางแผนอีมาลีแม่งออกมาชิงแถลงเลยอ้างไทยนะครับเปิดก่อนยิงปืนใหญ่ปืนเล็กยิงใส่ ทหารเขมรที่ช่องอานมา ตามมาด้วยไอ้ฮุนเซนแม่งโพสต์เลย กองทัพไทยเริ่มยิงโจมตีก่อนมายังที่ตั้งของกองกำลังทหารของกัมพูชาเวรมนุษย์จริงๆฮะไอ้ประเภทแบบนี้เหรอ ไหนๆแม่งก็บอกเปิดก่อนก็เปิดแม่งซะให้หมดเรื่องหมดราวไปแล้วสินะชาวบ้านนี่นะเขาคงจะ โน่นนะ เพราะอ่อนนะครับกับมันไม่ได้นะ ไอ้ประเภทแบบนี้มันต้องเจอนะครับอะไรบ้างอย่างว่านะครับตอนนี้แม่งสูญเสียอะไรค่อนข้างจะมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ฝากรัฐบาลเนี่ย ดูดิเนี่ยจะมีแนวคิดยังไงแบบไหนปล่อยให้มันเป็นแบบนี้กัน ประชาชนนะครับเขาเฝ้ามองอยู่นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ